สวัสดีครับก็ผมแบงค์กาโมเกม caster แคสเกม Dragon Ball Dokkan Battle อีกเช่นเคยผมนะครั้งนี้ก็อย่างที่เห็นในหน้าปกคลิปและหัวคลิปของผมนะ ผมจะมาเปลี่ยนร่างโกลเด้นฟรีซาครับผมนะ ผมได้มาเว้ยผมเปิดกาชาเบจิต้าจนได้ เป็นหนึ่งในตัวที่ผมเล็งมากในกาชาเบจิต้าเพราะอะไรเพราะผมมีความชอบในฟรีซามากผมนะทุกท่านน่าจะรู้กัน ผมหาตั้งนาน หาจนเกือบจะได้ทุกอย่างใน beta แล้วยังไม่ออกผมได้ ตอนแรกผมนึกว่าผมต้องเอาเหรียญแดงไปแลกนะ เพราะผมจะแลกนะเว้ยถ้าเกิดว่าผมหาไม่ได้จริงจนกาชามันหมดเวลา แต่ว่าโชคดีที่ผมเปิดได้ก่อนครับผมนะ วันนี้เลยว่าจะมาเปลี่ยนร่างเย่โดยฟรีเซอร์ตัวนี้นี่สามารถฟาร์มถ้าไม่ตายได้นะ ฟาร์มได้ที่ด่านมันด่านแรก มันจะมีการ์ดที่สามารถเอามาฟาร์มถ้าไม่ตายได้ก็เลยง่ายไม่ต้องเปลืองการ์ดปูผมนะตัวนี้ อืม แล้วก็จะเปลี่ยนร่างก็ต้องใช้เหรียญแน่นอนผมนะใช้เหรียญมันเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญ แต่ว่าผมจะใช้ทีมอะไรไปเล่นด่านมันดี ทีมด่านมันตัวสุดท้ายจะหนักไปทางสีเหลือง เอาทีมเบจิต้า family ไหมช่วงนี้ก็เพิ่งจะเห่อๆ <laughs> เพิ่งจะได้มา เพราะว่าเบจิต้าผมไปทำตัวใหม่สีแดงมาคิดว่าน่าจะเก่งพอเอามาใช้ได้อยู่ แล้วก็ผู้นำมันก็แดงด้วยนี่ <laughs> นะเบจิต้า family ครับผมนะ เอาจริงๆตัวม่วงนี่ก็ได้นะ ถ้าในแง่ความครบเครื่องนี่ตัวม่วงเนี่ยจะใช้ได้ดีกว่า แอล อาร์ เบจิต้าสิ มันทุกอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าของอันนี้นี่คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มาโจมตี ผมเอาอันนี้ดีกว่า เน้นโจมตีเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยผมเนี่ย แล้วก็จัดทีม เบจิต้า family ครับผมนะก็นี้นะเนี่ยผมทำตัวนี้มาผมนะคือ อี ซี เอ เบจิต้ามาจินครับผมนะ ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะ ถ้าเกิดจับคู่กับเบจิต้าเขียวตัวนี้ เนี่ยคือมันต้องเล่นด้วยกันเว้ยสองตัวนี้จะลิงก์ด้วยกันดีมากผมนะ ผมก็จะเอาไปสองตัวนี้เลยแล้วกัน แล้วก็เน้นสีแดงก็เอาตัวนี้ไป เบต้าเปลี่ยนร่างก็ได้มั้ง แล้วก็แน่นอนเบจิต้า จี ที ม่วง ถึงแม้มันจะแพ้ทางท่าตอนท้ายแต่ผมว่าก็น่าจะยังใช้ได้ดี โอเค let's go
All right, let's do this.
ช่วงนี้ปัญหาที่ผมเจอในเกมนี้ก็ยังเป็นปัญหาเดิมผมนะ ของ train ไม่พอ ยังไงก็ไม่พอ แล้วด่านตอนนี้มันก็ไม่มีด่านที่เก็บของ train ได้ดีขนาดนั้นอยู่เลย คือด่าน story บางด่านนะมันเก็บอ่าของ train ได้ดีมากนะ เพียงแต่ช่วงนี้ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยจะมี ตัวละนายจิต <laughs> หลายๆตัวผมก็เลยไม่เวลเต็มแล้วที โอ้ เปิดมาก็สองตัวนี้มาพร้อมกันเลยเหรอเสร็จเลยเนี่ย เออ ถ้าสองตัวนี้ด้วยกันนะผมนะ มันลิงก์กันดีมาก ดูเดี๋ยวลิงก์ได้หลายลิงก์มากครับผมเนี่ย ปา จบเลยมั้งน่ะเบจิต้าเขียว เบจิต้าเขียวนี่ตีแรงนะ เออ เป็นตัวที่ใช้ได้เลย ผมไม่รู้มันขนาดนี้ เพราะว่าสมัยที่มันมาใหม่ๆผมไม่ได้อยู่ พอมาลองดูนี่แรงใช้ได้ดูตั้งต้นสองล้านสี่ผมนะ เมื่ออยู่กับ อี ซี เอ เบจิต้าแดงนี่มันจะแรงขึ้นมาก Final Flash ทีเดียวตายไหม นั่นแหละครับผมนะเกือบตายแล้วก็เบจิต้าแดง ตัวนี้รู้สึกว่าต้องเน้นเก็บลูกแก้วถึงจะแรง แต่ว่ามันแพ้ทางธาตุ แต่ก็ยังเคลียร์ได้ก็โอเค ตอนนี้ทีมเบจิต้าแฟมิลี่นี่ค่อนข้างจะแรงเยอะมากผมนะโอ้แล้วก็เป็นสีเหลืองพอดี <laughs> นะตอนที่ตูมีแต่สีแดงโผล่มาเพียบเลย เป็นไรที่เสร็จโจรครับผมนะ <laughs> จบเลยไหม ร่างนี้จะตายในรอบนี้ คือ rotation หนึ่งเคลียร์ได้ตัวหนึ่งเลยไหมเนี่ย <laughs> โผล่มาตุ้มตายโผล่มาตุ้มตายทีละร่างอะไรอย่างนี้ บายนอแฟตอืมแรงอยู่ ครั้งตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะผมเอามาใช้บ่อยมากครั้งตัวนี้ เป็นผู้นำไฮบริดที่บวกสี่คีด้วย ถ้าอยู่กับโกฮัง มันจะมีท่าสวยๆอยู่ เท่อยู่เป็นตัวที่ผมได้มาช่วงแรกๆเลยครั้งตัวนั้น แล้วก็ใช้มาถึงปัจจุบันใช้ได้อยู่ ช่วงแรกๆของ ไอ ดี นี้ เออแล้วเบต้าก็จะเปลี่ยนร่างเป็นมาจินนะผมนะทีนี้ลูกเล่นก็จะเปลี่ยนไปต้องเน้นเก็บลูกแก้ว แต่ตอนนี้ร่างอะไรอะร่างแดงอะก็ได้อยู่มั้ง โห ผมจะเน้นให้เบจิต้ามันอยู่ก็แล้วกัน แต่ลูกแก้วแดงเยอะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ให้นี่ไปก่อนเออเก็บนี่ไปแล้วเบจิต้าเซก็เก็บนั่น ตายอีกรอบไหมเนี่ย <laughs> นี่คือตอนนี้ที่ผ่านมานี่คือ rotation มาปุ๊บคือฆ่าได้เลยนะ ไม่ต้องรอ rotation ถัดไปโผล่ปุ๊บฆ่าปั๊บเทียล่างเทียล่างเรียงตัวเลยเค ลูกแก้วก็ดีด้วยเมื่อกี้โอ้โหสองล้านหนึ่งครับผมนะตัวนี้เท่นะเออยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกว่ามันเท่ดี Final Flash ล่างมาจินตูมล้านสอง แล้วก็ อี ซี เบจิต้าอีกสองล้านสองตัวนี้อยู่ด้วยกันทำกันคนละสองล้านกว่าผมเนี่ย <laughs> ใช้ได้จริง เบจิต้า จี ที นี่เก่งอยู่แล้วแล้วไม่ต้องพูดเลยมากผมนะ damage มาสองล้าน up แล้วก็แง่การถึกการอะไรนี่ก็ดีอยู่แล้ว ได้มาก็ถือว่าดีมากผมเนี่ย จิ้มเข้าไหมไม่เข้า มันค่อนข้างสมส่วนหลายคนบอกว่ามันสมส่วนยิ่งกว่าโงกุน จี ที อีกาชานี่นะ ในแง่ความสมส่วนแต่เพราะว่าในแง่ damage นี่ก็ต้องยกให้โกคู จี ที มั้ง ใช้ยังยังไม่ใช้แล้วกันเก็บไว้กัน มี Active แอล อาร์ ไซยาสี่เบต้าแต่ยังไม่ใช้ แต่ว่าไม่ผ่านเออไม่ตายว่ะที่ผ่านมานี่ตบทีเดียวร่วงหมดรอบนี้มันเริ่มถึก แต่รอบต่อไปมันก็ร่างสุดท้ายแล้วนี่ <laughs> เออก็ไวนะใช้ทีมนี้ผ่านก็ไวดีนะไม่นานขนาดนั้น มาเจอโกลเด้นฟรีสาร่างสุดท้ายผมเนี่ย มา อืมใช้เลยก็ได้อย่างงี้ เจ้าตัวอะไรนำอะไรก็ได้นะ มาจินนำยังได้เลย อืมแล้วก็ใช้ Active ไป
The real fight begins now.
Now no one stop me now
No one can stop me now.
Final ใช้
Final shine!
อาทาท่าที่ธรรมดาที่สุดของเบจิต้า <laughs> เหมือนจะหล่อ นะเหมือนจะหล่อ <laughs> แต่เบาเบาสำหรับผมเนี่ย อืมเก็บลูกแก้วไป ยิ่งเยอะยิ่งดีอันนี้อีกห้าลูกเอาไป ไม่น่าจะตายใน rotation นี้ ค่อยๆเก็บไปก็ได้ เท่าไหร่เบจิต้าสองล้านเหมือนเดิมผมนะ เบจิต้าแดงเนี่ยตีเข้าได้ดีตรงนี้ ที่อุตส่าห์เอามาก็เพื่อการนี้ ตูมหนึ่งล้าน น่าใช้ท่าครับผมนะแอบ spoil ท่าโจมตีของโกลเด้นฟรีซา เท่นะ เออแอนิเมชันนี่อย่างสวยเลยอะ มา เบจิตามาจินล้านห้าเข้าเท่าไหร่ตูมแปดแสน มันมี damage reduction เหรอฟ้าทำไมมันเข้าเบา <laughs> นึกว่าจะล้านขึ้น เฮ้ย ตายไหม ไม่ตาย โอเค รอบต่อไป จัดมา ก็จบด้วย Final ใช้ Attack ก็จบแล้วมั้งเนี่ย มีใช่ไหม เอาไม่มีเหรอ นี่ไง จบไป Final ใช้ Attack
The real fight begins now.
<laughs> จบหล่อๆ
No one can stop me now.
Final ใช้ Attack พวกตัวที่มี
Final Shine!
Active โจมตีนี่ก็ใช้ได้ดีเรื่อยๆนะ เรียบร้อยผมนะ อืม จบหล่อๆ เค โอ สกรีน <laughs> เรียบร้อยผมนะ ตอนนี้เราก็ได้ฟรีเซอร์มาครบ ทีมเบต้านี่เล่นได้ดี ทีมโกคูผมยังไม่ค่อย full เท่าไหร่ แต่ว่าทีมเบต้าผมค่อนข้างจะ น่าจะเกือบ full แล้ว รู้สึกว่าควรจะมีเบต้าไซยาสาไว้แทงด้วยก็น่าจะดี แต่ยังไม่มีตอนนี้ นั่นเป็นตัวเดียวที่ผมเปิดไม่ได้ในกาชาเบต้าไซยาสามอ่ะ ไม่สามารถหาอะไรมาแทงได้อย่างเซ็ง <laughs> โอเคมา เปลี่ยนร่าง โกลเด้นฟรีสาผมนะ ตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งเลยอะไรรู้ไหม มันเปลี่ยนร่างได้ ตอนไหนก็ได้ที่ต้องการ มันดีมากเลยนะ ปกติตัวเปลี่ยนร่างนี่ต้องทำนู่นทำนี่ ตัวนี้บอกโหอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะ ไม่ต้องอะไรมาก เคล ของฝึกกูพอมันยังไม่พออีกอะ ไปไหนหมดฟัน <laughs> ใช้ของอันอื่นไปแล้วกัน เดี๋ยวกระดองเลยก็ได้มั้ง เอากระดองเลยเออไป เต็มไป เปลืองมาก เรียบร้อยโกลเด้นฟรีสา มันยังไม่ golden มันต้องเปลี่ยนร่างก่อนค่อย golden ตัวก็ golden อยู่ได้ <laughs> นะ นี่ครับผมนะ เป็นผู้นำ Resurrected Warrior หรือว่า Other World Warrior ทุกอย่าง ร้อยห้าสิบ แต่ว่าบวกคีสี่นี่ถือว่าดีโดดเด่นขึ้นมาเลยนะ พอบวกคีสี่แล้วทุกอย่าง ร้อยห้าสิบ เนี่ย แล้วก็ถ้าไม่ตายในร่างนี้ก็คือ Red Defense ครับผมนะ แล้วก็ Immense Damage แล้วก็ Seal Super Attack ด้วยอ๋อทำหลายอย่างนะ เพิ่ม Defense Seal แล้วก็ Immense Damage ก็ดี คือร่างนี้มันเหมาะกับการที่จะ stack Defense นะผมนะ เพราะว่ามี Red Defense ถ้าเกิดว่าไปเล่นด่านที่ต้องใช้เวลายาวๆ อย่าง พวก Infinite หรืออะไร เออเออพวกนั้นเนี่ย <laughs> ด่านยาวๆอ่ะ ควรจะอยู่ในร่างนี้นานๆ แต่ถ้าไม่ยาวก็เปลี่ยนร่างแล้วก็จบไวๆเลยผมเนี่ย passive ของร่างนี้คือ Attack Defense บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า turn โอ้ for ห้า turn เนี่ย ถ้าเกิดจะให้ดีคืออยู่ร่างนี้ for ห้า turn แล้วค่อยเปลี่ยนร่าง มันจะได้พวกนี้คุ้มสุดเลยแบบนี้ เออ แล้วก็มี โอกาส medium chance ที่จะหลบศัตรูด้วยรวมถึงทำให้ตายแล้วก็ จะทำให้โจมตีศัตรูแล้วศัตรูลด stat อีกครับผมนะมันทำหลายอย่างมาก แต่พอเปลี่ยนร่างครับผมนะไหน transformation นี่สามารถที่จะเปิดตอนไหนก็ได้เปิดได้ครั้งหนึ่งผมนะก็คือร่างนี้ก็จะกลายเป็น Massive Red Attack ครับผมนะตีแรงขึ้นไปอีกถ้าไม่ตายแล้วก็ตั้งต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอย่างบวกเพิ่มอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Great Chance Stunning ตอนใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ Reduce Damage คือพอ เป็นร่างนี้มันจะมี Reduce Damage ด้วยแต่ว่า เอช พี ต้อง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่าน่าจะเหมาะกับพวกด่านยากๆ Super Battle Road อะไรแบบนี้ผมเนี่ยที่เวลาเลือดน้อยๆก็ใช้ตัวนี้แทงได้อะไรแบบนี้ สามารถแทงได้คล้ายๆพวกตัวฟ้าตัวเขียวได้ด้วยอะไรแบบนี้ความสามารถหลากหลายผมนะโอเคงั้นเราก็ ไหนๆก็ทำมาแล้วเป็นลองสักหน่อยไหมเราจะไปลองที่ด่านบาดอกกันแล้วกันเราเป็นฟรีเซอร์เราไปตบบาดอกอะไรอย่างนี้ <laughs> แต่ว่าจะทำทีมอะไร ทีม Resurrected Warrior หรือว่าทีม Other World ดูตัวก่อนแล้วกันว่าตัวมันอะไรดีมาลองจัดทีมเล่นกันดีกว่า เราจะมาเล่นในด่านบาดอกนี้ผมนะเพื่อลองดูเปลี่ยนร่างฟรีเซอร์เพราะมันทำง่ายเปลี่ยนได้แน่ๆ <laughs> ถ้ามันโผล่มา Other World Warrior นี่ก็ผู้นำ Other World Warrior ใช่ไหม บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบด้วย มาลองทำดูแล้วกัน Other World Warrior ผมมีอะไรบ้างขอเช็คก่อน นบ เค <laughs> โคตรกัง โอเค งั้นเราจะเปลี่ยนเป็น Resurrected Warrior แทน เอ็งนำ Resurrected Warrior ไหมไม่โอเค เราจะเปลี่ยนเป็น Resurrected Warrior ผมนะตอนนี้ผมยังเล่น Other World ไม่ได้แม่งไม่มีตัวในทีมนั้นเลยใช่ไหม Resurrected Warrior ก็ได้ทั้งนั้นก็จะเป็นเบจิต้าก็เป็นผู้นำได้เหมือนกันเนาะ และมีตัวอะไรอีกไหมไม่มีเบจิต้าร่างเนี้ยผู้นำได้อืม Resurrected Warrior เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบโอเคเบจิต้ามา ทางนั้นก็ Resurrected Warrior นะ ผมก็จะเอาฟรีเซอร์นำเพราะว่ามันบวกสี่คีทำให้ท่าไม้ตายทุกตัวง่ายขึ้นแล้วก็แดงกับเขียวเบจิต้าเมตันคูเลอร์ไว้ลิงก์กับฟรีซ่า น่าจะได้บาดอกแล้วก็ปิโกโลแล้วกันเผื่อแทงอะไร โอเค ทีม Resurrected Warrior ผมนะจะไปถล่มบาดอก Let's go baby มาดูความงามผมนะสิ่งหนึ่งที่ผมชอบหลักๆของตัวฟรีซาตัวนี้เลยก็คือความงามในการเปลี่ยนร่างของมัน มันเหมือนแอนิเมชันตอนที่มันโผล่มาตอนแรกอะ ที่มัน เรียกออกมาจากนรกครั้งแรกแล้วแม่งเปลี่ยนร่างเป็นโกลเด้นฟรีซาโคตรหล่อเลยเค ผมไม่ค่อยดูดราก้อนบอลซูเปอร์นะแต่ผมรู้จักฉากนั้นเพราะตัวดูหลายรอบมาก นั่นไงเปลี่ยนร่างได้เลยผมเนี่ย ลิงก์กันได้ดีไหมเนี่ย อืมโหมันถ้าไม่มีลิงก์กันเลย <laughs> มีลิงก์ Fierce Battle นะแต่รู้อะไรไหม มันฟรีเซอร์ลิงก์กันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็มาเปลี่ยนร่างครับผมนะมาดูความงามของการเปลี่ยนร่างของโกลเด้นฟรีซ่า โอ้
Behold the ultimate in evolution!
ดูโอ้โอ้ โอ้โอ้โหโกลเด้นฟรีซ่ากูฟินโคตรตอนเปลี่ยนร่าง
This golden body isn't just for show.
ไม่ใช่แค่โชว์เท่านั้นนะ ร่างนี้อ่ะอ่า
I want to demonstrate.
เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเป็นยังไงโอ้โกลเด้นฟรีซ่านะ ถ้างั้นก็จัดเลย เพลงด้วยดูเพลงด้วย โคตรระทึกนี่เพลงแห่งจักรพรรดิผู้ชั่วร้ายที่สุดในจักรวาล โกลเด้นฟรีซ่าอืมยิงทำไมล่ะเข้าเปล่าเข้าอยู่โอเคไม่เป็นไรยิงนี่ถ้า สองล้านสี่ตั้งต้นผมนั่นแหละอยู่ ตาย บูมตายไหมอืมติดตันด้วยผมนะหัวแตกเลยแค่ <laughs> เออมันมีโอกาสติดตันอยู่ใช่ไหม โอเคมาล่างนี้ก็เหมือนเดิมแล้วกัน combo เบต้ามาจินสองตัวผมเนี่ยอยู่ด้วยกันพอดีเป๊ะด้วย <laughs> โชคดีนะ อ๋อไม่ผมมีสองตัวเลยมีโอกาสอยู่ด้วยกันเยอะเออก็ถูกแล้วนี่หว่า <laughs> มาจิต้ามาจิต้าทุยเบจิต้ามาจิน ตายทันทีผมนะหนึ่ง rotation หนึ่ง kill ไปกันไวๆเลยแล้วกันนะ เบจิต้าเปลี่ยนร่างอย่างไวโอเค มา มาจินบาจิตา ภาพนี้เป็นภาพ art เดียวกับ แอล อาร์ เลยพี่แบบว่าจำได้ <laughs> โหมาด้วยกันพอดีกับเมตันคูลเลอร์ลิงก์กันดีแล้วสวย แพ้ทางเหรอแพ้ทางแล้วไงฟรีเซอร์โชว์ <laughs> ไม่แคร์ครับผมนะ rotation นี้ให้มันอยู่กับเมตันคูลเลอร์แล้วกันเบต้าให้เปลี่ยน rotation ไป ตีมาไม่เข้าขนาดชนะทางนะสองล้านหกตั้งต้น let's go baby อืมไปวิวโอ้ยตูมซาตานอีกแล้วผมนะตีติดตัน มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเลยว่า high chance เดี๋ยวผมอ่านอีกที <laughs> เคล ไฟโนแฟตตายอีกรอบ <laughs> rotation หนึ่งตายล่างหนึ่งจริงๆครับผมเนี่ย เบจิต้าเปลี่ยนอีกรอบทีมนี้นี่มันเปลี่ยนร่างกันมันเหลือเกินทีมนี้ก็เก่งนะ มีหลายตัวด้วยในทีมนี้ที่ผมยังไม่ได้แล้วมันเก่งอย่าง แอล อาร์ โบลูเขียวเงี้ย ถ้ามีก็มาอยู่ในทีมนี้แหละบอกตามตรง บาดอเปลี่ยนร่างได้มีมี่ อ่าไหนขอดูหน่อย Great Chance of Stunning Great Chance คือโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ stun มันก็ต้องเยอะสิวะแสด <laughs> เยอะชี้หายเลยไม่ใช่เหรอ ก็ว่าทำไมติดทุกรอบ โอเค เปลี่ยนร่างบาดอกเล่นแล้วกันไหม อืม หมี มี
I'm going to defeat you!
ใช่ โค่นตัวเองสบาดอก <laughs> เบจิต้าจะไปยัง ต่อจากนี้อันนี้มันร่างสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เป็นสีม่วงเอาจริงเบต้าจะอยู่ก็ได้นะ ไม่ต้องกลัวแพ้ทางหรอกเอาจริงอย่าไปกลัวเดี๋ยวมาเก็บลูกแก้วเยอะๆไม่ต้องกลัวแพ้ทาง เล่นเลยถ้างั้น อยู่ด้วยกันไปโอเค เอ้าลืมเก็บลูกแก้วเยอะๆอืมช่างมัน เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะเว้ยต้องปิดจ็อบด้วยฟรีเซอร์ตัวนั้นอย่าเพิ่งตายก่อนนะเผลอๆแม่งตายก่อนที่หมายทีมนี้โหดเกิน เข้าไหมไม่เข้าผมนะเมื่อเป็นมาจินเบจิต้าถ้าได้ลูกแก้วเยอะนี่ไม่เข้า แม้จะแพ้ทางก็ตามที ลาก่อยหนูไปอยู่ ไม่น่าฆ่าได้แพ้ทางจะเข้าเท่าไหร่อู้หูจะเข้าตั้งล้านหกชิบหายติดตันอีกแล้วฮะ นี่ตัวของเพื่อนผมเขาคงอัพอะไรมาเยอะรู้สึก บาดอกตบตายแม่กูว่าเวรกรรมใส่ได้โชว์แค่นี้จะไม่เป็นไร เราโชว์กันน่าจะเต็มอิ่มกันแหละ เออตายว่ะแม่งบาดอกฆ่าตัวเองโอ้ มีร่างนึงเหรออ้าวผมลืม <laughs> โอเคมาโอ้ อยู่จบจวบ <laughs> ปิกโกโลเปลี่ยนร่างครับผมนะไม่ได้เน้นอะไรเลยปิกโกโลโผล่มา จัดการมันฟรีสานะ อยู่กับปิกโกโลจะได้ลิงก์เพิ่มไหม ไม่ไม่เกี่ยวเลย <laughs> แต่พอเปลี่ยนร่างรู้สึกว่าจะลิงก์กับเมทัลคูลได้น้อยลงป่ะตอนแรกรู้สึกว่ามันจะลิงก์ได้มากกว่านี้ป่ะ เออ หรือตูตาฝาด น่าจะได้มากกว่านี้นะ มา รอบนี้จะเข้าอีกเท่าไหร่โกลเด้นฟรีซ่า ไอ้ ยิงอย่างรัวตายนะตู้มติดตัน แทบจะ confirm ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ติดแม่งทุกรอบเลยเค เล่นด่านพวก Super Battle Road อะไรนี่น่าจะมีความสบายสูงมากถ้ามันติดบ่อยขนาดนี้ผมเนี่ย อืม ไม่ไม่ตาย ก็จบที่มาจินเบจิต้าเพื่อละกันเก่งเหลือเกินแค่ทำไป ก็แต่ก็ถือว่าโอเคผมนะสนุกสุดมันกับโกลเด้นฟรีสาเปลี่ยนร่าง หล่ออ่ะ ตัวนั้นแบบทั้งแรงและหล่อ <laughs> ผมโคตรอยากได้ผมยอมเปิดเบจิต้าจริงๆผมไม่ได้อีกหลายตัวในกาชาโกคูแต่ผมก็ยังมุ่งมั่นเปิดเบจิต้าเพื่อให้ได้ตัวนี้มาแล้วก็ได้มาจริงๆผมเนี่ย ทำไม่ได้ก็ว่าจะแลกเหรียญดีนะได้มาก่อนจะได้เก็บเหรียญเผื่อหกปีมันใกล้จะมาถึงแล้ว <laughs> โอเคผมนั่นคือการลองฟรีสาตัวใหม่ที่ผมได้มาผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมท่านผลงานผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่น part ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอไปก่อน Goodbye หน่อย Good night พิว